วันนี้เราจะมาอธิบายโปรแกรมของเกม Blood Strike นะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ shoppro.link ก่อนนะครับทำการสั่งซื้อตัวคีย์นะครับ เพื่อทำการใช้ตัวโปรแกรมนะครับ เราก็เลื่อนลงมาเลยนะครับทำการหาตัวเกมที่เราต้องการซื้อก็คือตัวนี้นะครับ Blood Strike คลิกเข้าไปเลยครับ วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวนี้นะครับ Blood Strike CRB นะครับ คลิกได้เลย หลังจากที่เราทำการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ในส่วนของเมนูนะครับ เพื่อทำการดูคีย์แล้วก็ทำการเข้าลิงก์ดาวน์โหลดนะครับพอเราทำการเข้าลิงก์ดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าเว็บเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือหน้าเว็บในการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ password ตรงนี้เราก็คัดลอกตรงนี้ไปเลยนะครับทำการวางแล้วกดนะครับ คลิกดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ แตกไฟล์ออกมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็กด run admin ได้เลยนะครับทำการ run นะครับ พอเราใส่ user password แล้วก็ใส่คีย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด enter ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากด enter ใส่ user password แล้วนะครับ เราก็จะมาเลือกเกมในส่วนตรงนี้นะครับ เกมที่เราจะเลือกนะครับ ก็จะเป็นในเกม Blood Strike ตัวนี้นะครับ คลิกได้เลย กดโหลดได้เลยครับ หลังจากที่ทำการรอนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมทำการ loading เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็แสดง command ในส่วนตรงนี้มานะครับ เราสามารถกดคลิกเข้าเกมได้เลยนะครับ หลังจากเราทำการเข้าเกมแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะแสดงในส่วนของเมนูในส่วนตรงนี้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูตัว im นะครับ ก็จะมี enable หรือ disable นะครับ ในการเปิดและปิดนะครับ im key นะครับว่าเราจะใช้ในส่วนของในการ im ในส่วนของปุ่มไหนนะครับ ในส่วนของ smooth im นะครับ ก็จะเป็นในการปรับของ smooth im ของในส่วนของไซส์ในการ smooth นะครับ smooth ในการ im bot นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นtarget นะครับ target aimbot นะครับ เราจะให้ล็อกหัว ล็อกคอ หรือว่าล็อกตัว ล็อกแขนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ FOV นะครับ FOV เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะเอา FOV ใหญ่หรือเล็กนะครับ ในพอดีสำหรับที่เราเล่นนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Visual นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Box ESP Box Type นะครับ Line ESP นะครับ ก็จะเป็น Scale ตัว Scale Line Top Center นะครับ Bottom นะครับก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ระยะ ESP ไซส์ของตัวโครงกระดูกนะครับ แล้วก็จะเป็น Hard Point นะครับ ในส่วนของ Point Size นะครับ หรือว่าในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Crosshair นะครับ เราสามารถเปิดและปิดได้นะครับ สามารถ Custom ได้นะครับว่าเราจะเอา Crosshair แบบใดนะครับ ไซส์ Crosshair จะเป็นยังไงนะครับ Color สามารถตกแต่งได้นะครับ สี Crosshair เป็นสีอะไรเราสามารถเลือกสีได้เลยนะครับ ตามนี้เนาะนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ Music เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ Setting ก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ ค่า default ของมันนะครับ Stream ตัวนี้ก็คือเวลาเราแชร์หน้าจอ ถ้าเราปิดตรงนี้นะครับ ตัวบันทึกหน้าจอก็จะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเราเปิดในส่วนตรง setting ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเราปิดตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเราสมมติว่าเราแชร์หน้าจอนะครับ หรือว่ากระทำการบันทึกหน้าจอนะครับ ก็จะมองเห็นในส่วนของตัวเมนูนะครับ แต่สมมติถ้าเราเปิดนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะหายนะครับ Stream ไม่สามารถที่จะเห็นในส่วนของตัวเมนูนี้ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ
Enemy spotted. Using a bandage. Double kill. Enemy spotted. Reloading. Enemy spotted. Loadout airdrop. Enemy squad wiped out. Enemy spotted. Mega kill. Enemy spotted. Enemy spotted. Wicked sick!